สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเจ็ดเซียนดังที่ให้มาเนาะค่ะเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องมาติดตามชมไปพร้อมๆกันถ้าผู้ใดยังบ่ท่านใดท่านปังเนาะ มื้อนี้มาอั่นงานบุญเขาจีเนาะพ่อแม่พี่น้องเก็บบรรยากาศมาฝากมาตอนเพิ่นจีเขาเนาะมีฮอดรูปหัวใจเพิ่นได้พี่สาวนางจีเขาเนาะพนักงานนั่น แพ็คเขาก็มีพ่อแม่พี่น้อง ปั้นรูปแบบเขาเนาะ บุญข้าวจีจะมีข้าวจีเนาะ ท่าไข่ จุ่มไข่พ่อแม่พี่น้องอ่ะแซ่บๆไปน้ำกัน ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อนี่เพิ่นจะเป็นแผนกแพ็คเข่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปเป็นรูปร่างเนาะ ค่ะกราบขอบคุณขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นของล็อกจิกนะคะ จะมาสรุปเจ็ดเซียนดังเนาะพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เลขล็อกจิกเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะลงคลิปให้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมวันนี้ เอาว่าติดตามชมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง ฝันดีบ่น้อลงให้ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝันดีไหมเนาะมีไผใดไปตามเพิ่นบ่น้อ ผู้ใดก็ว่าตามผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งตามผู้หนึ่งหลุดผู้หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตามให้ถูกคนเด้อค่ะเด้อ คนใดล่ะมาดามติจักแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทุกคนให้มาแค่เป็นแนวทางเนาะอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนทั้งเซียนและก็ เอฟ ซี เนาะค่ะ ติดตามชมยาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเซียนดังจะให้ตัวไหนของใคร จะเข้าจะปัง สองทุ่มครึ่งคืนนี้ก็จะเห็นก็จะรู้กันเนาะค่ะเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับแปด สองตัว หกหาง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัว สี่หางก็จะมี เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปดเด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หาง เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง แปดเก้าแปดหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกจิกพารวยวันนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของ ชอเชษชัย ของชอเชษชัยผ่านอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณนั่น เอฟ ซี เด้อที่ต้อนรับชอเชษชัยเนาะ ลงคลิปไป เอฟ ซี เขามาติดตามชม มากมายขอบบุญขอบคุณหลายๆ อ่ะถ้าผู้ใดสิตามมื้อนี้จับตามองจับตามองว่าของชอเชษชัยจะเข้าจะปังอีกไหมอย่าลืมว่าของเพิ่นเข้าตัวเน้นตัวเจาะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดมาทั้งบนและล่างเนาะ วันนี้มาติดตามชม ว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังสิเดินต่ออีกบ่ ลงคลิปให้แล้วเหมือนกันกับ เลข ล็อกจิกเนาะ ลงของชอเชษชัยให้ไปแล้ว ต่องวดพ่อแม่พี่น้องหันบ่ยังบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามมื้อนี้เฮาไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อยู่ในเจ็ดเซียนดัง ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับศูนย์เป็นตามาบ่พ่อแม่พี่น้องเก้ากับศูนย์ทองดีอยู่ได้ศูนย์ศูนย์เด้ออย่าลืมเด้อ มาหลายงวดแล้วศูนย์ศูนย์พ่อแม่พี่น้องสองตัวหกหางก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเบิ้ลก็จะเป็น เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางก็จะมี เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าเก้าศูนย์นะคะสองตัวเน้นสี่หางเก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สามสามตัวเน้นสองหาง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สามนะคะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้เนาะ กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พร้อมเนาะที่เขามาติดตามชมต่อไปเป็นของซองสุวรรณเอาแฟนคลับซองสุวรรณ เป็นจังใดยังเหนียวแน่นบ่เนาะค่ะเนาะ ยังเหนียวแน่นอยู่ไหมหลักเดียวใจเดียวยังมีไหมคะยังมีไหม อ่ะถ้ามีก็มาติดตามชมไปพร้อมๆกันให้สี่เจ็ด โอ้ให้สี่แปดออกสี่เจ็ดเด้อของซองสุวรรณเนาะเฉียดเฉียดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาไปใหม่มื้อนี้ไปใหม่ของซองสุวรรณให้มาวันนี้ รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเจ็ดสองตัวหกหาง ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัว สามสามตัวสี่หางก็จะมี ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ สองตัวเน้นสามหาง สองตัวเน้นสามหางพ่อแม่พี่น้อง สามหางก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดสาม สองตัวเน้น สองหางห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสามอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ถือว่าผ่านนะพ่อแม่พี่น้องยังบ่หลุดเนาะ สี่ยังมาให้เห็นให้สี่เก้าเนาะออกสี่เจ็ดเจ็ดสี่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับแปดสองตัว หกหาง เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า แปดห้าแปดหกแปดเก้า เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมีห้า เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะสองตัวเน้นสี่หาง เจ็ดห้าเจ็ดเก้า แปดห้าแปดเก้า สามตัวเน้นสองหาง เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มายังเหลืออยู่บ่เนาะเหนียวแน่นอยู่หรือเปล่าเลขมีที่มา กับเขาเขาลุดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณเซียนๆคือเก่าล่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะแฟนคลับเลขมีที่มาจับตามอง วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของเขาก็ได้เนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับแปดสองตัวหกหาง หกสองหกสามหกสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมีหกแปดสอง หกแปดสามหกแปดสี่หกหกแปดเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง หกสอง หกสี่ แปดสอง แปดสี่ สามตัวเน้นสองหางหกแปดสองหกแปดสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ แต่ก็มีแฟนคลับอยู่เลขลับนางฟ้ามื้อนี้มาจับตามองว่าของเพิ่นสิเป็นจังใด ตัววิ่งตัวรูด งวดที่ผ่านมาบ่ผ่านเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสี่สองตัวหกหางหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่แปดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามตัวสี่หางสามตัวก็จะมีหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่ด้วยค่ะสองตัวเน้นสี่หางหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่แปดเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะแล้วไปต่อโอ้ยของนางเอกอยู่หลังไม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไปสวมมงกุฎอยู่สองงวดเนาะเข้าไปสองงวดติดติดหลุดแบบกระจุยเลยงวดที่ผ่านมามาสร้างเป็นแต่เจ้ามาดามมื้อนี้ก็เลยได้กลับมาอยู่หลังไม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปงวดนี้แล้วก็งวดอันเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นยังบ่ท่านไปไสเนาะหาเพิ่นอยากเบิ่งสองงวดติดพ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุยหลุดแบบบ่มีเงื่อนไขเลยบ่ไปจักตัวแม้กระทั่งตัวรูดเนาะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เป็นจั่งใดน้อยังเหลือบ่น้อแฟนคลับของมาดามมาไปนำกันเด้อผู้ใดสิไปมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเจ็ดสองตัวหกหางห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้าห้าเจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หางห้าแปดห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เด้อค่ะสองสามตัวเน้นสองหางห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนด้วยเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาและที่เอาตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของมาดามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วชมจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะผู้ใดได้ชมจบคลิปคลิปนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่เด้อในงวดวันที่มื้อนี้ล่ะ ขอให้ เอฟ ซี ของมาดามทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีและถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนยกช่องยกทีมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เนาะสปป.ลาวเนาะ จั่งใดก็กราบขอบคุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ